ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคย เย้แมตช์วันนี้ครับผม <laughs> เขาบอกว่าไอ้อ้วนเนี่ยมันขโมยขนมปังมาอ๋อแล้วเราโดนจับขังมาเนี่ยที่เนี่ยอ๋อทำยังไงดี เขาบอกว่าให้เราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้นะครับผมเพื่อเอาตัวรอดครับผม <laughs> ระหว่างทางที่หนีจะมีอุปสรรคมากมายครับผมอ๋อมีให้เราขี่ม้าหนีด้วยอ๋อเท่จริงเลยอยากขี่ม้าแล้วล่ะอาจจะเคยอ๋อระหว่างทางจะมีศัตรูให้เราปราบและฆ่าด้วยนะครับผมมีอุปสรรคมากมายเราต้องจัดการให้หมด <laughs> ไปกันเลยดีกว่ามั้งพวกเราเย้ ไปกันเลยพวกเราเย้อาจจะเกยอ่ามีกุญแจได้เหรอโอเค เก็บกุญแจหน่อย เสร็จปล่อยไปแล้วล่ะอาจจะเกยมาแล้วล่ะอาจจะเกย <laughs> ว่าไงเพื่อนไปกันเร็วอย่ารีรออาจจะเกยข้างหน้ามีอุปสรรคมากมาย <laughs> ไปอาจจะเกยเย่โอ้เย่โอ้เย่แอะอาจจะเกยอาจจะเกยอ้วนเนี่ยพร้อมแล้วแหละพร้อมจะหนีและจะสู้กับศัตรูเองอาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะอาจจะเกยหวัดดีว่าไงเพื่อนโอเคอ่าฮะมันบอกว่าอะไรฮัลโหลมาตา <laughs> มันก็พูดคำเดิม <laughs> เรามาต้องไปแล้วอาจจะเกยอ่าเกือบฮะเฮ้ยนี่คืออะไรทหารนี่อ๋อมันมาแล้วล่ะกระโดดมาเหยียบหัวนี่โอ้โหอ่อนว่ะฮัลโหล ฮัลโหลกระจอกจังเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันแค่หลับอ๋อมันเป็นลมฮะไปดีกว่าพวกเราหนีแล้ว อาไฮอาไฮใช่ ปล่อยมันไปดีกว่า แล้ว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 มันมาแล้วไปกันแล้วอาจจะเกย เฮ้ยฮัลโหลอาจจะเกยอ่าฮะว่าไงเพื่อนอ่าฮะว่าไงอาจจะเกยมันบอกว่าให้เราหากุญแจครับผมเรามีแล้วไม่ใช่หรอได้ไหมกุญแจเนี้ยเฮ้ยกุญแจผิดดอกอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอาจจะโอ้ยโอ้ยอาจจะเกยโอ้โห อ่าหีบนี้มันอันตรายจริงๆเลยฮะกุญแจอยู่หีบนี้แหละอ่าฮะนี่แหละได้แล้วเราได้กุญแจมาแล้วพวกเราไปกันเร็วไข ปึ้งได้แล้วล่ะเฮ้ยระวังนะทหารมามาเนี่ยอัศวินเหรออัศวินข้าก็ไม่กลัวเป็นไงล่ะอ่าฮะอันไหนท่ามาเลยเฮ้ยมีกับดักด้วยเหรอไหนเตะกับดักหน่อยดิปึ๊บโอ้โหยังฮอต ยังฮอตไปแล้วล่ะอ๋อ โดนเสียบเลยอ้วนอ่าฮะ อ่าฮะเป็นไอ้อ้วนย่างไปเลย อ่าฮะโอเคเก็บกุญแจใหม่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆแล้วตามฉันมาแล้วอาจจะเกยอาจจะอ๋อเป็นไงล่ะอ๋ออ้วนเป็นนักต่อสู้อยู่แล้วอ๋อเราอย่าไปเตะเชือกนะกับดักแม่งโคตรโหดเลยอ๋อ มันมีกับดักยังโหดเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วพวกเราอาจจะเกยเย้อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ จะเกยเสร็จปล่อยก่อนกระโดดไปเลยจึงอะจึงอะจึง ฮะนี่คืออะไรเฮ้ยเฮ้ยอาจจะเกยไม่มีอะไรนี่ ไหนดูดิมันมีอะไรไหม ข้องใจอีกอ๋อ อ๋ออันตรายนะเนี่ยฮะตรงนี้คืออะไร อาจจะเกยจะเกยอ๋อติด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 มามาเลยอาจจะเกยเหยียบหัวมันเป็นไงล่ะอ่าฮะอันใด กระจอกมากบอกเลยอ่าฮะอ้วนเป็นนักต่อสู้อยู่แล้วอ่าฮะไปแล้ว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 พวกเราอย่าให้มันเสียเวลาว่าไงไอ้หนวด คุยกับไอ้หนวดหน่อยไอ้หนวดบอกว่าระวังด้วย อ๋อเร็ว สะพานนี้กำลังจะเปิดให้เราข้ามไปแล้วพวกเรารีบข้ามอาจจะเคยข้ามละล่ะอ้าวอาจจะเคยข้ามละล่ะ ฟันหลอเลยแหละไอ้ไอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหมอาจจะเคย เร็วสะพานเปิดแล้วไปดิตามมา อาจจะเคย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 หล่อละล่ะอาจจะเคยฟูกับสัตว์ประหลาดอ่าไม่ใช่สัตว์ประหลาดดิอัศวิน ไอ้อ้วนมัวแล้วไปแล้วจากการอัศวินมันอ่าฮะ อ่าอาจจะเกยอาจจะเกยอ่าฮะอ้วนแม่งปราบทุกตัวมาแล้ว อ้วนคือนักสู้ในตำนานอาจจะเกยไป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 แล้วอาจจะโอ้ยอ้ อ้วนนี่มันโดนตลอดเลยเนี่ยว่า ตั้งใจหน่อยอ้วนโอเคครับอ้วนจะตั้งใจแล้วครับอาจจะเกยอาจจะเกยมาไปเร็วอาจจะเกยขึ้นมาได้ไป อาจารย์เกือบตกถึงแล้วเร็วจัดการมาดิอัศวินนะอาจจะเกยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะทออาจารย์ไปแล้วตามมา แล้วอาจจะเกยตามกันมามันว่าไงมันบอกว่าฮัลโหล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 มาตอกุ๊กกุ๊กพูดไม่รู้เรื่องไปดีกว่าอาจจะเกยอาจจะเกยจะเกยกุ๊กกุ๊ก เวลาเวลาเวลามากูดเฮลาลามากีดอ๋อ no อ๋อ no อ๋อ no อ๋อกับดักนี้โหดปะเนี่ยขอลองหน่อยละกันอ่ายังโหดขอลองหน่อยละกันนะฮะว่ามันท้าทายแล้ว อาจจะเกยอาจจะเกยอ่ากับดักนี้แม่งโหดเหมือนกันนะเนี่ยอ๋ออย่าเตะเชือกเลยนะเตะเชือกนี่เป็นตายนะพวกเราอ๋อควรระวังให้ดีอาจจะเกยไปแล้ว เหินไปดิ กลัวอะไรล่ะ ยา เกยกระเดยกระเดยเย่เย่เย่ไปแล้วขึ้นมาได้ไปพวกเราอาจจะเกย อ๋อหวัดดีว่าไงเพื่อนอ่ะคุยหน่อย โกเลงโกเลงอีกแล้วอ๋อพูดมั่วตามสเต็ปมันแหละโกเลงโกเลง โกเลงแปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะ เราไปดีกว่าแล้วอ๋อข้างหน้ามีอ๋อศัตรูเยอะแยะอ๋อมาสิตามมาอาจจะเกยมาเลยอาจจะเกยจะเกยจะเกยเย่อาจจะเกยจะเกยจะเกยเย่อาจจะเกยจะเกยถึงแล้วอาจจะเกยเสร็จไปก็แล้วอ๋อ อ่าแล้วเปิงอ๋อมีเรือด้วยพวกเราอ่าฮะอาจจะเกยอ่าฮะเอาฝั่งนี้เป็นยังไงล่ะฝั่งนี้อ่าฮะมีเรือสองแบบอ่าฮะอ่าฮะอ่าอย่างเรามันต้องเรือรุ่นใหญ่อาจจะเคยรุ่นใหญ่ไปแล้วล่ะนั่งหน้าเลยอาจจะเคยมาแล้วล่ะอาเชิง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 เหินเวหาอ้าวอ้าวติดไรเนี่ยอ้าวไปได้เรือเฮ้ยอ้าวไม่รอด <laughs> ไม่เคยรอดเลยอ้วน ผมไม่เคยรอดเลยเลยฮัลโหลเอาเรือเล็กนี่ก็ได้มั้งมาแล้วแหละมาแล้วแหละเฮ้ยอย่ามาอาจจะเคยอย่ามาอ๋ออ๋อรอดแล้วละมั้งไปแล้วล่ะเหินเวหาจะเกยกุ๊กกุ๊กไปแล้วล่ะจะเกยอ่าฮะ ไอ้ไอ้เกือบตกโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ยอ่าฮะหวัดดีนี่มันคืออัศวินทหารม้าปังอะไรเงี้ยล่ะอ่าฮะวันนี้มันอาจจะเกยอยู่แล้วมาเลยอาจจะเกยจะเกยอ่าฮะเร็วรีบกดแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวไม่ทันไปกันเลยเย้บายบายไปแล้วล่ะ แกจำฉันไม่ได้หรอก <laughs> อ้วนคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ดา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 จักรจักรจักรตกจักรตกจักรตก เราถึงแล้วพวกเราอาจจะเกยอ๋ออ๋อเพื่อนเต็มเลยไอ้โอ้โหนี่กับดักอะไรเนี่ยอย่าไปเหยียบตรงนี้นะเหยียบเมื่อไหร่นะสวยเลยแหละเหยียบหน่อย <laughs> เออเออเอาแล้วแหละ <laughs> เสร็จฉันละเอาละการกลั่นแกล้งเพื่อนเริ่มขึ้นแล้วแถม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 มาดิเพื่อน <laughs> การกลั่นแกล้งเพื่อนเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> นะหวัดดีเพื่อนนะฮะเราเป็นพวกกันฮะจากการพวกมันไม่ให้มันมาไม่ให้มันมาอาจจะเคย อ๋ออ้วนสงสารเขาอย่าไปทำเขาเลยไปดีกว่าเราอ่าเสียเวลาอย่างรุนแรง <laughs> อ่ามันเสียเวลามากแล้วพวกเราอย่าเล่นเยอะเลยไปดีกว่าเหินไปเลยเหินเฮ้ยโอ้โหมีหัวกระดูกด้วยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่หัวกระดูกโครงกระดูกปะท้อยอ้วนเนี่ยมัวฮะเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหมันแค่เป็นลมปะท้อเอ้ยไอ้จ้าอาจจะเกยอาจจะเกยนี่อ่ะก็เท่ไอ้อ้วนนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> มาพวกเราใจเย็นกันหน่อยอ่ะฮะนี่คืออะไรกระโดดไปเลยอ๋อไม่เคยรอดสักอย่างอ่าฮะอ้วนผู้ไม่เคยรอดอะไรเลยใจเย็นๆหน่อย <laughs> มาแล้วเตรียมพร้อมอาจจะเกยไอ้ยาอาจจะกาอาจจะโกอาจจะเก <laughs> อาจจะเกิกอากุกกุก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไปเร็วเร็วอย่าเสียเวลาเยอะอ้วนมันนานแล้วนะเราอะ <laughs> ใช่แล้วแหละเราต้องเอาจริงเอาจังหน่อย <laughs> มาพร้อมแล้วล่ะถึงแล้วเย้ ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> อ้วนท้าทายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะทำเป็นเล่นไปไอ้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยอ่าไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย อ่าฮะเอาเรื่องนะไปดีกว่าไม่ได้แล้วละอาจจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยโยไอโยไอโยมาเลยอาจจะเกยอาจจะเกยอ่าฮะ อาจจะจ้า อาจจะจ้าจ้าอาจจะเกยอ่าฮะถึงไหนแล้วว่าไงเพื่อนวัดเดอ่าฮะ ปังอ๋อมีขี่ม้าแล้วล่ะอ๋อขี่ม้าหนีกันเลยพวกเรา มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวรับพาเราไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจหัวกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วลี่ดูสิหายไปวิ่งไปหัวกลับกลับกลับฮิฮิอ่ะเพลงอะไรเนี่ยอ้วนอ่าฮะเพลงมาวิ่งกลับกลับก็มาไปแล้วแหละไปแล้วแหละเออเฮ้ยเหินไปเลยอ้วนเหินมาแล้วล่ะ อะไรเนี่ย คือมาส่งแค่นี้เหรอไอ้ม้า อ้าวแค่นี้ม้าปะท้า จะขี่ม้าหนีซะหน่อย ม้าอาจจะเกย ฉันคิดว่าจะให้ม้าฉันขี่จนจบเลย ปะท้าอาจจะเกยนี่คืออะไร ลิฟต์เหรออ๋อลิฟต์โบราณก็มาไปแล้วล่ะอาจจะกึ่งจึงกึ่งเตอดึงตึงดึง ให้ถึงแล้วอ้วน <laughs> อย่าเมื่อไรถึงแล้วโอ้ยอ๋ออัศวินเต็มเลยพวกเราป่ามันนี่กลัวเลยล่ะอาจจะเกยอาจจะเกยอ๋ออ้วนแม่งกดเท่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะเกยไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะหนีมันมั่งหวัดดีให้หนีมัน หนีมันอาจจะเกยหนีมันแล้ว มันกำลังไล่มาต้องหนีมัน อาจจะเกยจะเกยจะเกยอ่างงเลยนะแค่ขโมยขนมปังแค่นี้อ่าฮะถึงก็โดนจับเลยเหรออ๋อนี่มันดากรอนนี่นะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด ฮ่า อ๋อพ่นพลังขี้ปากมางี้ฉันก็เป็นลมหมดสิเฮ้ยเฮ้ยเราหลบตรงนี้ อ๋อ ขอให้เราหลบตรงนี้ครับพวกเราไปกันเร็ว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 ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยพ้นมาเลยขี้ปากเองอ่ะอาจจะเกย ว่ามันซานี่เหรออ๋อไฟไหม้น้ำร้อนลวกผิวหนังอักเสบเป็นหนองเลย เอ้ยเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนอ๋ออ๋ออย่าเล่นเดี๋ยวอ้วนมันเสียเวลาเรานะไปกันแล้วพวกเราอาจจะเกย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 แย่อาจจะเกย อ่าฮะอ่าฮะเอาทีละอันพอ อย่าเยอะอย่าเยอะอ้วนถ้าเยอะเดี๋ยวตายใจเย็นหน่อยครับพวกเรามาแล้วล่ะอาจจะเกยเย่โอเคกำลังดี <laughs> กำลังดี <laughs> ว่าไงฮ่าฮ่ากำลังดีโอเคอาจจะเคยเดี๋ยวเจอฉันแน่ไอ้มังกรอ๋อปากกระเหม็นอาจจะเคยมงไข่มาเลยอาจจะเคย โอเค อาจจะเคยอ่าฮะไปดีกว่าพวกเราอาจจะเคยจะเคยจะเคยแย่อาจจะกึงอาจจะเคย ไปแล้วล่ะโอ้โหนี่มันโคตรเก่งเลยตัวนี้สงสัยมันเป็นอัศวินอ่าฮะ อัศวินโหดร้าย เปิดประตูแล้วอาจจะเคยอาจจะเคยอัศวินโหดร้ายเป็นยังไงวะอ๋ออัศวินนักฆ่าแบบโหดร้ายไงอ๋อ เร็วเร็วเร็วไปกันต่ออาจจะเกยเสร็จปล่อยแล้วหนีเลยอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยวันนี้อาจจะเกยไม่ไงล่ะ อ่าฮะเกือบตกอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อาจจะเกย ฮะนี่คืออะไรจัดการมาดิปังอ่าฮะอ้วนแม่งโหดจริงๆวะ อ้าว อ้าวอ้วนมันคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะ ในตำนานเขาเล่าว่าไอ้อ้วนเนี่ยอ๋อฝึกวิชาอ๋อ แบบมาแบบ <coughs> เขาเรียกไงล่ะอ๋อห้าพันปีอ๋อห้าพันปีเลยเหรอวะอ๋อเพราะอ้วนเป็นอมตะไงนี่ฝึกวิชาต่อสู้อ๋อกับพวกนักรบมานานจัดอ๋อ ฝึกไปฝึกมา กินจนอ้วนจี้เลย คนละเรื่องแล้วไปเถอะอย่าโม้เยอะไปดีกว่าอาจจะเกยเย่ ฮะหวัดดีครับผมโอเค มาเลยอาจจะเกยอุ้ยอ๋อรอบนี้มันให้เราจัดการศัตรูยี่สิบตัวเลยเหรอมาเลยข้าไม่กลัวหรอกนี่ไงล่ะอ๋ออย่างฮอตไอ้อย่างฮอตมาดิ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 อ๋ออาจจะเกยอ๋ออาจจะเกยอันนี้อ่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะหกแล้วอาจจะเกยแปดแปดอ๋อ อ๋ออ๋ออย่าบอกนะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่ไหวนะ ดีไม่เริ่มใหม่ อ่ะฮะมาแล้วล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมาเลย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 ลากมันมา แล้วก็เหยียบทีเดียวทีเดียวพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ล่ะโอ้โหแม่งโคตรโหดเลยหัวกระดูกนะอ่า อ่าฮะไม่ใช่หัวกระดูกไอ้กระดูกอ่าฮะมันก็หัวกระดูกนั่นแหละแต่มันกระดูกทั้งตัวเลยแหละ อ๋อปีศาจซี่โครง มันคือปีศาจซี่โครงนั่นเอง มาเลยอาจจะเกยไม่ล่ะครบแล้วอ่าฮะครบแล้วไอ้ต่ออาจจะเกยอ่าฮะประตูเปิดแล้วล่ะมาเลยเย้ อาจจะเกยยา ยายายาไอ้ยายายายิ้มโชว์ฟันไปหนึ่งที เย้พวกเราอ้วนถึงแล้วล่ะอาจจะเกยอ๋อ ภารกิจของเราสำเร็จแล้วเย้ แค่ขโมยขนมปังแค่อันเดียวนี่นะปัดท่าถึงขนาดนี้เลยเหรอท่าต้องให้อ้วนลงมือทุกทีเลยอาจจะเคย <laughs> นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs>